เวียดนามเป็นประเทศหนึ่งที่มีความเจริญแบบก้าวกระโดดในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการท่องเที่ยว มีศักยภาพทางด้านภูมิศาสตร์ ภาคเหนืออยู่ติดกับประเทศจีน และติดกับทะเล และพลาดไม่ได้กับเส้นทางเวียดนามเหนือ ฮานอย เมืองหลวงแห่งประเทศเวียดนาม และยังถือเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี ทำให้ฮานอยเวียดนาม กลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ย่านเมืองเก่าชื่อดังของเมืองฮานอย เป็นเมืองทั้งศูนย์กลางธุรกิจและแหล่งท่องเที่ยว ชั้นยอดของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เนื่องจากเต็มไปด้วยอาคารเก่าแก่ สไตล์โคโลเนียล ตั้งแต่สมัยอาณานิคมฝรั่งเศส และเวียดนามดั้งเดิม ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของเก่า ร้านขายงานฝีมือสไตล์เวียดนาม หรือพวกหอศิลป์ และบาร์ต่างๆ ซึ่งคุณสามารถเพลิดเพลินไปกับเสน่ห์ความสวยงามนี้ และเดินถนนช้อปปิ้ง วัดเฉินกวก วัดที่เก่าแก่ที่สุดในย่านฮานอยเวียดนาม ตั้งอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบตะวันตกของเมืองฮานอย โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมจีน โบราณผสมผสานกับศิลปะเวียดนาม อย่างเจดีย์เฉินกวก ที่มีความสูงถึง 11 ชั้น หรือราวๆ 15 เมตร โดยแต่ละช่องหน้าต่างของเจดีย์จะเป็นที่ประดิษฐานของประติมากรรมพระพุทธรูป ไล่เลียงไปจนถึงยอดเจดีย์อย่างสวยงาม ขณะเดียวกันภายในตัวเจดีย์นั้น ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่เก็บรักษาโบราณวัตถุ อายุหลายร้อยหลายพันปีไว้มากมาย สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวในฮานอย เวียดนามที่มีบรรยากาศร่มรื่น จากฮานอยเมืองหลวงเวียดนาม เราออกสู่เส้นทางสายภาคเหนือ เมืองซาปาคือจุดหมายปลายทางบนยอดเขาที่ขึ้นชื่อว่าสวยและสูงสุดในเอเชียใต้ ตั้งอยู่ในจังหวัดเล่ากาย บริเวณภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม ซึ่งห่างจากชายแดนประเทศจีนประมาณ 380 กิโลเมตร มีภูมิประเทศแบบเทือกเขา โดยเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหวงเหลียนเซิน ซึ่งอยู่ทางตะวันออกสุดของเทือกเขาหิมาลัย เทือกเขาแห่งนี้เป็นที่ตั้งของยอดเขาฟานซิปัง ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเวียดนามที่ระดับความสูง 3,143 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล สำหรับชุมชนเมืองซาปานั้นตั้งอยู่ที่ระดับความสูงโดยเฉลี่ย 1,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล มีลักษณะภูมิอากาศ โดยทั่วไปคืออบอุ่นชื้นและมีฝนตกในฤดูร้อนในเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม อบอุ่นและแห้งในฤดูหนาว โดยเมืองซาปาบางปีนั้นจะมีหิมะตกได้ในบางวัน เมืองซาปาเป็นชุมชนชาวเขาขนาดเล็กและเป็นบ้านเกิดของชนกลุ่มน้อยหลายเผ่าพันธุ์ มีประชากรทั้งหมด 36,000 คน ประกอบไปด้วยกลุ่มขิน 15% และกลุ่มชาติพันธุ์หลักอีก 5 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มม้ง 52% โดยประมาณ 7,000 คนอาศัยอยู่ในตัวเมือง ส่วนประชากรกลุ่มที่เหลือกระจายไปอาศัยอยู่ตามชุมชนย่อยในเขตชนบท ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามภูมิประเทศที่ลาดชันคล้ายขั้นบันได โดยมีผลผลิตทางเกษตรกรรมหลักคือข้าวและข้าวโพด ภูเขาฟานซิปันเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวซาปา ประเทศเวียดนาม ภูเขาฟานซิปันได้ฉายาว่าหลังคาแห่งอินโดจีน เพราะภูเขาแห่งนี้มีความสูงกว่า 3,143 เมตร หรือ 10,312 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล ภูเขาฟานซิปันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศเวียดนาม จากจุดด้านล่างซันพาซาต้องนั่งรถรางขึ้นไปประมาณ 15 นาทีเพื่อไปยังสถานีกระเช้า จากจุดนี้เราจะใช้เวลาขึ้นประมาณ 30 นาที แต่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดด้านบน จากตรงนี้เราสามารถเลือกที่จะเดินต่อขึ้นไปได้ หรือจะขึ้นรถรางไปได้ ระหว่างทางจะมีจุดชมวิวต่างๆ อาทิ วัดเจ้าแม่กวนอิม ซาป้าเมืองสายหมอกพีระมิดแห่งยอดเขาฟานซิปัน จุดเช็คอินยอดฮิตบนยอดเขาฟานซิปัน เนื่องจากพีระมิดแห่งยอดเขาฟานซิปัน ได้สลักชื่อและความสูงของภูเขาเอาไว้ โดยมีวิวด้านหลังเป็นหมอกหนาสีขาว ไกลสุดลูกหูลูกตาเหมือนลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง ผู้พิชิตฟานซิปันไม่ควรพลาดจุดนี้ด้วยประการทั้งปวง เมื่อพูดถึงเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านเรานี้แลนด์มาร์คแรกๆที่หลายคนนึกถึงต้องมีที่ ฮาลองเบย์อยู่ใน list อย่างแน่นอนเพราะนอกจากจะเป็นที่เที่ยวเวียดนามที่มีชื่อเสียงแล้ว ทิวทัศน์อันน่าอัศจรรย์ใจยังทำให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโก อีกด้วย แถมยังมีตำนานอันยิ่งใหญ่สมกับเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังของเวียดนาม ฮาลองเบย์ในภาษาเวียดนามมีชื่อว่าวินฮารองหมายถึงอ่าวแห่งมังกรผู้ดำดิ่ง ซึ่งมีตำนานที่เล่าขานถึงยุคสงครามในอดีต ก่อนการรวมแผ่นดินเวียดนามเวลานั้นเวียดนามได้สู้รบกับกองทัพจีนกำลังบุกเข้ามายังดินแดนแห่งนี้ แต่ระหว่างนั้นเทพเจ้าก็ได้ส่งมังกรมาช่วยปกป้องแผ่นดินเวียดนาม ด้วยการดำดิ่งสู่ท้องทะเล พร้อมกับปล่อยอัญมณีขึ้นมาเป็นเกาะต่างๆเพื่อเป็นเกราะกำบังไม่ให้ข้าศึกเข้ามาโจมตีได้ ทำให้เวียดนามสามารถปกป้องแผ่นดินได้สำเร็จและรวบรวมแผ่นดินเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนับแต่นั้นมา กิจกรรมไฮไลท์ของการมาเที่ยวชมฮาลองเบย์คือล่องเรือชมทัศนียภาพอันงดงามของเกาะต่างๆ และแวะชมถ้ำสวรรค์หนึ่งในไฮไลท์ของฮาลองเบย์ที่มีโถงขนาดใหญ่3ห้อง มีหินงอกหินย้อย รูปทรงแปลกตาประดับประดาอย่างสวยงาม ทั้งรูปทรงเต่ายักษ์และนางฟ้า เมื่อกระทบกับแสงสีที่นำมาประดับตกแต่งก็ทำให้เห็นลวดลายประติมากรรมที่เกิดจากธรรมชาติได้อย่างชัดเจน